สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เจี๊ยบสวนธงชัยสวนสมรมนะคะ พามาดูแถนแทมแทม เห็นไหมคะอะไรเอ่ย เจ้านี่เป็นผลผลิตมาจากเจ้านี่นะคะ ตื่นเต้นใหญ่เลยอ้าวคนเลี้ยงไหนมาดูหน้าตาคนเลี้ยงหน่อยสิ หน้าตาคนเลี้ยงเป็นไง ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นค่ะหลังจากเลี้ยงมาตั้งหลายเดือนแล้วก็มโนไปว่าน้องเป็นนกแก่หรือน้องเป็นนกตัวผู้นะคะ เพราะดูไม่เป็นนะคะนี่นะคะ
แม่แม่
และแล้ววันนี้เราก็ได้เห็นไข่ของเขาแล้วนะคะ
แต่รู้แล้วว่า
กินอาหารหมดมาตั้งเท่าไหร่แล้วพวกเธอนะ ก็ยังดีนะ อย่างน้อยก็ได้รู้ว่าเออไม่ได้ซื้อนกกระทาผู้มาโดนย้อมแมวขายหรือว่าเป็นนกปลดระวางมาเป็นนกแก่แล้วไม่ไข่เนาะ อ้าวอย่างน้อยก็ได้เห็นเป็นความตื่นเต้นของเด็กน้อยนะคะ วันนี้หลังจากเลี้ยงมาหลายเดือนมากนะคะ นางก็ออกไข่ให้ได้เห็นน้องก็มีไข่ให้เราเห็นแล้วนะคะ น่ารักไหมอ่ะเห็นไหมน่ารักไหมคะ น่ารักไหมอ่ะ นี่ เราได้เห็นไข่ของเขาแล้วนะคะ เด็กๆตื่นเต้นกันใหญ่เลยนะคะ นี่พามาดูนกกระทานะคะ นกกระทานะคะนี่ นะคะ แล้วเราก็ได้เห็นไข่เขาแล้วหลังจากที่อย่างที่บอกนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นตัวผู้หรือว่าเป็นนกปลดระวางก็ได้เห็นไข่แล้วโอเคนะคะ พามาดู
แม่คะ